ผักขา หมวนใส่คำใหญ่ๆเลยค่ะ มัดละ 10 บาท มัดบักใหญ่ค่ะพี่น้อง แซ่บ สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้ว มาพ้อกันคือเก่ามาค่ะ มื้อนี้ได้ส้มตำเผ็ดๆกับหอยแมงภู่ แล้วก็เกี๊ยวกรอบเนาะค่ะ เกี๊ยวทอดกรอบค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ได้ผักขามาแบบงามค่ะพี่น้อง ที่ละงามแฮง มีแต่ยอดอ่อนๆอวบๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ กับผักสะไลเนาะค่ะ นี่ยอดมะระขี้นกค่ะ มาแซ่บๆนำกันลุยเลยค่ะ นี่เกี๊ยวทอดกรอบ เซากรอบแล้วบ่จักพี่น้อง ซื้อมาโดนแล้ว มาแซ่บๆนำกัน ตำมาแบบเผ็ดนัวค่ะพี่น้อง คิดอยากกินตำบักหุ่งเผ็ดๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เผ็ดๆนัวๆแซ่บๆเนาะค่ะ มาค่ะ แซ่บๆนำกัน ผักขา อ่อนๆงามๆ หมวนใส่คำใหญ่ๆเลยค่ะ มัดละ 10 บาท มัดบักใหญ่ค่ะพี่น้อง หอยแมงภู่ตัวอ้วนๆ รุนแรง ผักสะไลค่ะพี่น้อง ตำใส่บักเอิกค่ะพี่น้องค่ะ บักเอิกหรือว่ามะอึกเนาะค่ะนี่ บักเขือเหลือง บักเขือขนเนาะ ขมอำลำ งานผักสะไล ไม่ได้ตัวอ้วน หวานทั้ง หอยสดดีค่ะพี่น้อง เผ็ดจวดคักบัน ยังกรอบเนาะ ว่าจะไปซื้อเอาหนังไก่กรอบค่ะพี่น้อง มันบ่มีก็เลยได้เกี๊ยวมาเนาะค่ะ คิดอยากกินกับหนังไก่ทอดกรอบเนาะ มัดบักใหญ่ หน่อยมะละก็ได้ แซ่บ ตัวอ้วนยัง แซ่บ ผักสะไลก็งามงาม หยุมใส่เลยเนาะค่ะ แซ่บ มาเด้อพี่น้อง จวดๆ นำกัน ตำบักหุ่งจวดคักมื้อนี้ ใส่ทั้งพริกแห้งทั้งพริกสดค่ะพี่น้อง เผ็ดคักบัด ทั้งเผ็ดทั้งนัว ทั้งแซ่บ ยอดผักขา